สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะต้องมาเรียนกันผ่านคลิปวิดีโอนะคะ อาจจะแปลกๆนิดนึง เพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอกันที่โรงเรียนเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันที่จะเรียนผ่านคลิปวิดีโอ นี้ไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องของ ครนนะคะ ครนย่อมาจากคำว่าคูณร่วมน้อยนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วเกี่ยวกับพหุคูณแล้วก็ตัวคูณร่วม นะคะของจำนวนนับนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมว่าตัวคูณร่วมที่น้อยคืออย่างไร ก็คือเรียกสั้นๆว่าครนนั่นเองนะคะ ในการหาค่าครนเนี่ยมันมีด้วยกันทั้งหมดสามวิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกก็คือการหาค่าครนด้วยการตั้งหารนะคะ วิธีที่สองก็คือการหาค่าครนด้วยการหาตัวคูณร่วม นะคะ และวิธีที่สามก็คือการแยกตัวประกอบนะคะ วิธีที่เราจะนิยมใช้กันมากก็คือวิธีการแยกตัวประกอบ แล้วก็วิธีการตั้งหารนะคะ แต่ว่าวันนี้ครูไม่ได้สอนสองวิธีนี้นะคะ ครูจะมาสอนการหา ค่าครนโดยวิธีการ หาตัวคูณร่วม วิธีนี้ง่ายค่ะ แต่ว่ามันไม่เหมาะกับจำนวนที่มีจำนวนมากๆนะคะ แต่ว่าเราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เรา มาดูตัวอย่างกัน เกี่ยวกับวิธีการหาค่าครนโดยการหาตัวคูณร่วมนะคะ ตัวอย่างบอกว่าให้นักเรียนหาค่าครนของ หก และ แปด โดยการหาตัวคูณร่วม นะคะ หาตัวคูณร่วมนักเรียนยังจำได้ไหมคะ การหาตัวคูณร่วมคือเราต้องหาพหุคูณก่อนของ หก และ แปด เรามาหาพหุคูณของ หก กันก่อนนะคะ พหุคูณก็คืออะไร พหุคูณก็คือ ตัวคูณนะคะของ หก นั่นเองนะคะ เราก็มาท่องสูตรคูณแม่ หก กันเลยนะคะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง หก แปด สี่สิบแปด หก เก้า ห้าสิบสี่ นะคะ จริงๆถ้าเราท่องต่อไปเรื่อยๆก็จะยังมีอีกมากมายนะคะ แต่ว่าพื้นที่มันเต็มละ พอแค่นี้ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะเรามาหา พหุคูณของ แปด กันต่อนะคะ เราก็มาท่องสูตรคูณแม่ แปด ทุกคนท่องได้นะคะ มาท่องด้วยกันเลยค่ะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก แปด แปด หกสิบสี่ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง นะคะ พอแค่นี้นะคะ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไป เราก็มาดูกันว่าตัวคูณร่วมของหกและแปดมีจำนวนใดบ้างคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นักเรียนลองดูซิว่ามีเลขอะไรที่เหมือนกันบ้างนะคะ อ่า เจอหรือยัง อ่า ถูกต้องนะคะ มี ยี่สิบสี่ ค่ะ นอกจาก ยี่สิบสี่ มีจำนวนอื่นอีกไหมคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ มี สี่สิบแปด ด้วย คำถามก็คือว่าถ้าเราหาพหุคูณมากกว่านี้ นักเรียนคิดว่าจะมีตัวคูณร่วมมากขึ้นไหม หรือว่าเยอะกว่านี้ไหม ถูกต้องค่ะ จะมีมากกว่านี้อีกนะคะ ก็คือมีเยอะแยะเลยตัวคูณร่วมนะคะของ หก และ แปด แต่ว่าเราก็ยกตัวอย่างมาแค่สองจำนวนก็พอนะคะ ดังนั้นนะคะ ตัวคูณร่วมของ หก และ แปด ก็คือ ยี่สิบสี่ และ สี่สิบแปด อันนี้เราเรียนไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ นักเรียนคงจำได้ แต่ว่าวันนี้เรามาหาค่าครนก็คือตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดค่ะ เริ่มต้นน้อยที่สุดคือเลขอะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เลข ยี่สิบสี่ นะคะ ตัวคูณร่วมของ หก และ แปด หรือค่าครนของ หก และ แปด ก็คือ ยี่สิบสี่ นั่นเอง อันนี้ก็คือคำตอบง่ายๆนะคะ หลายคนอาจจะยังคงจำได้เมื่อตอนป ห้า ครูเคยสอนเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเราต้องใช้เรื่องนี้ในการหาค่าครนเพื่อทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนที่เราจะบวกลบเศษส่วนนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยตัวอย่างต่อไปบอกว่าให้นักเรียนหาค่าครนของ สิบห้า ยี่สิบ และ สามสิบ นะคะ เรามาหาเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องหาพหุคูณของ สิบห้า กันก่อน เราก็มาท่องแม่ สิบห้า ท่องไม่ได้ก็ไปดูสูตรคูณเอานะคะ นักเรียน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า สอง สามสิบ สิบห้า สาม สี่ สิบห้า แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เครื่องหมายจุดจุดจุดแปลว่าอะไรนะคะ นักเรียนจำได้ไหม เครื่องหมายจุดจุดจุดแปลว่ามันยังไม่จบ มันมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าเราจะหาแค่นี้นะคะ เครื่องหมายจุดจุดจุดนี้เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญทางคณิตศาสตร์เช่นกันนะ อ่ะ ต่อไปพหุคูณของ ยี่สิบ ค่ะ เราก็ท่องแม่ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ หนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบสอง เป็น สี่สิบ เป็น หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ตามด้วยจุดจุดจุดแปลว่ายังมีอีกต่อจากนี้มากมายเลยนะคะ จากนั้นก็มาหาพหุคูณของอะไรต่อคะ ของสามสิบค่ะ สามสิบ หนึ่ง สามสิบ สามสิบสอง เป็นหกสิบ สามสิบสาม เป็นเก้าสิบ สามสิบสี่ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สามสิบห้า เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ หาต่ออีกก็ได้นะคะ แต่ว่าครูหาแค่นี้นะคะ แล้วก็จุดจุดจุดไว้ ล้าไว้ในฐานที่เข้าใจว่าหลังจากนี้ก็มีต่ออีกมากมายนะคะ แต่ว่าเราไม่หาแล้วนะคะ อ่ะจากนั้นนะคะเราก็มาสังเกตดูว่ามีตัวคูณร่วมหรือว่าพหุคูณของตัวไหนบ้างที่เหมือนกันนะคะ เราเรียกว่าตัวคูณร่วมกันนะคะ อ่า นักเรียนพอจะเห็นหรือยัง เห็นกันแล้วนะคะ ตัวแรกเลยที่เราเห็นก็คือ หกสิบ ใช่ไหมคะ ที่เหมือนกัน แสดงว่า หกสิบ นี้เป็นคูณตัวคูณร่วมของ สิบห้า ยี่สิบ และ สามสิบ นะคะ จากนั้นค่ะ มีอีกไหม อ่า สังเกตก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะคะ แสดงว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เองก็เป็นตัวคูณร่วมของ สิบห้า ยี่สิบ และ สามสิบ เช่นกัน ดังนั้นเนี่ย ตัวคูณร่วมของจำนวนทั้งสามจำนวนนี้มันไม่ได้มีแค่สองตัว แต่ว่าจริงๆมีเยอะกว่านี้ ครูก็ยังย้ำว่ามีมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าการหาค่าครนก็คือเราต้องการหาตัวคูณร่วมน้อยนะคะ คือตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดตัวเดียวเท่านั้นเอง ดังนั้นก็สรุปได้ว่าตัวคูณร่วมของ สิบห้า ยี่สิบ และ สามสิบ ก็คือ หกสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราหาแค่สองจำนวนเท่านั้น ดังนั้นสรุปเป็นคำตอบได้ว่า ตัวคูณร่วมหรือค่าครนของ สิบห้า ยี่สิบ และ สามสิบ คือ หกสิบ อ่า ต้องขอโทษด้วยนะคะ ตรงนี้ครูพิมพ์ผิดเนาะ ตรงนี้เป็น สิบสอง ไม่ใช่นะคะ ต้องเป็น สิบห้า นะคะ ตัวคูณร่วมของค่าครนของ สิบห้า ยี่สิบ และ สามสิบ ก็คือ หกสิบ แบบนี้ง่ายๆนะคะ อ่ะ ก็มีตัวอย่างให้ดูสองตัวอย่าง นี่คิดว่านักเรียนน่าจะเข้าใจการหาค่าครนโดยวิธีการหาตัวคูณร่วมของจำนวนนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็มีใบงานให้กับนักเรียนเป็นแบบฝึกหัด ให้นักเรียนไปทำนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนี้ก็เป็นใบงานที่ครูแจกให้ไปนะคะ ที่นักเรียนมารับที่โรงเรียนนะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้มารับใบงานที่โรงเรียนก็ให้ทำลงสมุดได้นะคะ ดูจากแบบฝึกหัดนี้นะคะ นักเรียนทำลอกโจทย์ลงสมุดแล้วก็ทำส่งครูได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกมารับใบงานที่โรงเรียนก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเรามาดูตัวอย่างในใบงานกันสักนิดนึงนะคะ ข้อที่หนึ่งบอกว่าให้นักเรียนหาค่าครนของ สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด นะคะ จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ สิบแปด คือ ในตรงนี้ค่ะ จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ สิบแปด ก็หมายถึงพหุคูณนั่นเอง นักเรียนก็ไม่ต้องงงนะคะ ในใบงานก็จะใช้คำไม่เหมือนกับที่ตัวอย่างที่ครูใช้ไปเมื่อกี้ ก็ไม่ต้องงงนะคะ ก็ มีแค่ตรงนี้นิดหน่อยที่ไม่เหมือนกับตัวอย่าง แต่ว่าให้เรียนเข้าใจว่าจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ สิบแปด นะคะ คือพหุคูณนั่นเองนะคะ ก็มีการบ้านให้นักเรียนได้ฝึกลองทำกันแค่ สี่ ข้อเท่านั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่ง งานกลับมาให้ครูตรวจด้วยนะคะ ครูก็อยากตรวจงานของนักเรียน ตรวจเสร็จแล้วครูก็จะส่งกลับไปให้ว่านักเรียนทำถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ